สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอเฮียสวัสดีก่อนกูอีกไอสัตว์ แล้วอยู่แบบ รายการ KlaGameCrasher อีกแล้วโอ้แหลกแหลกอยู่ผมนายเมเทโอนั่นเองเย่ อยู่กับคุณตองหัวควยเหมือนเดิมเย่ เย่ตัวเฮีย ตัวเฮีย ไกลหลับไปอ่ะ หลับหลับหลับ ก็หลับไปตามกันนะครับ
กล้าฮันเดอร์ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย เอ้ยก็มีสองชื่อ ไอ้เงินไอ้เฮียมันนี่ตัวมันนี่ ยิงแม่งไอ้สัส
โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยน้ำเมา
เขาไปทางไหนวะ
ข้างในก็ได้ เออเฮ้อ
เย้กูได้คิวเว้ย <laughs> เฮีย
ฟับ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 
แหวะ headshot bitch เราแฟบเฮียเนี่ย หลังมึง
ยิงข้างหลังให้อยู่เฮ้ย นี่นะ
ชิบหาย
โอ้ยอ้วกอ้วก
โอ้ไม่เฮียเลยครับพี่น้องครับ โอ้มึงจะตายแล้วอ่ะมึงจะตายแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
Headshot headshot
ช่วยด้วย
ปัวแบะแบะ headshot ตัวนี้ผมใช้เป็น9 มม Tactical แบง headshot ข่วยตอง
อ่ะ
ไอ้เฮียมันจะตบกู
ไปเช่าครับ
เฮีย บางละจัน กูคือบางละจันเนี่ยสัส ด่านแม่งโคตรน่ากลัวเลยส้นตีน
มันเฉียงละ
ผมได้ยินเสียงพลังงานบางอย่าง
ไม่แน่
อาจจะมีอาเบะสิงสถิตอยู่ณที่นี้ก็เป็นได้
เออโอ้โหจะตายแล้ว
กดฮิวดิสัส มอยคำเก็ตมี
คนน่ากลัวเลย เปิดประตู
โอ้เย่
ฮิวทีฮิวหน่อย
ฮิวเฮียฮิวยังไงฮิวไม่เป็น
คลิกคลิกขวาคลิกซ้ายที่ตัวคนอื่นอ่ะ ถืออันเนี้ยดิ คลิกซ้าย ถืออันนี้
ไหนวะ
ไอ้สีแดงอ่ะ
อ้าวนี่ไม่สีแดงอ่ะ อ๋อเฮีย
ดีมากโอเค
คุยสัส
<laughs>
ใช้แมกนัมหรือแฮนด์แคนนอนดี
ผมก็ไม่รู้
ปืนเฮียเนี่ยแรงเฮีย
คุณนะครับ
มันยิงพ่อมึงอะ
ไม่ได้ยิงหัวพ่อคุณเหรอครับ
พ่อมึง
<laughs>
เย
เอก่ช็อต แล้ว 4 บาท
กู ไอสัตว์กูเหลือ0 บาท
<laughs>
มานี่มานี่มานี่ เสียงตัวเหี้ยมันแต่ไกลเลยอะจอร์จได้ยินไหม
ไม่ได้ยินอ่ะเราชื่อตองอะเนาะ
ไอ้สัตว์ อะไร human give me a sec
เฮ้ยไอ้ลอกแล้วสัตว์
human give me a sec มี ผมได้ยินมาว่าในบ้านนี้นะครับ คือ มีคนเอาตูดกันนะ แล้วตายห่าอยู่ในบ้านร้างแห่งนี้นั่นเองนะครับ ยิงใครวะตอง
ยิงผีไง
เฮ้ยเกาะชุดเกาะเย้
ช่วยกูด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเอามาเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นไปรับครับ
โอ้
ไอ้เหี้ย ซัก my bullet bitch
ตรงนี้มาเลย
อะไรบานครับ
ตูด
บานเฮา
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไฟไหม้
รายการถ่ายรายการผีอยู่อย่าเสือก
<laughs> เจ้าถิ่นมาเยือนไอ้กูขอตัวเหี้ยน่ะ แบะ
จะเอาเลยเหรอ
เอาตูด ไกลละไปอ่ะ
เฮดช็อต
บ้านผีสิง
โอ้
เย่เจอปืนฟรีด้วย เย่ ลองครับออกมาครับ หมายบอกมาครับผมจะไปรับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับผม
โอเคเคลียร์ ด่านแม่งมืดที่เฮียเลย
ให้บอกน่ากลัวไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ้าวเฮียไปไหนแล้วตอง อ้าวชิบหายละ
นี่ไง
อ้าวเฮียกำโทษ
อีอีบอล อ่ะคือ
หีบาน
ยอรอน้อยก่อยอ
เหมือนกูกำลังถ่าย ไอ้นั่น
เฮ้ยหลัง มึง
โถ
เฮ้ย รถเข็นมารับแล้วเว้ย
ขึ้นดิขึ้นไม่ได้วะ
<laughs>
ปิดประตูไอ้สัตว์เฮ้ยโดนประตูหนีบไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห ทำไมอะกูทำไมอะกูไม่ใช่เจ้าหนี้มาจับตัวกูไอ้เหี้ย หัวแตกไปตามกัน โอเค
โอ้ยกระสุนหมด
สมหน้าสัตว์
เอามึงอะ ลงไปครับไปไหนอะเนี่ย
ไปเตียวพ่อ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามึงถึงก่อนไม่ ไม่ ไม่มีวัน
มีไอ้สัตว์
<laughs> กูถึงก่อนเว้ย
เอ้าไอ้เหี้ย โม้ไอ้สัตว์
ไม่ได้โม้
ไอ้เหี้ย
เออเออ ซื้ออะไรดีวะ ซื้อนี่เนี่ย
เยสปืน
ได้ละ
โอเค
เอาตังค์มา ตังค์
อ่ะกูให้เลยอ่ะ
กูก็จะให้ หมด
เออได้เฮีย เยสปาร์ตี้ล็อก ตอง
เตอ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 
ตืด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 
อ๋อเฮ้ยมีคนหลับอ่ะดูดิ
ตืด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 
เนี่ย
ไอ้สัตว์อู้งานเหรออู้งานเหรอ
<laughs> อันนี้ได้เวลด้วยนะ
ไม่ได้
ได้พอเราปรับแล้ว ซื้อปืนตามเหรอเฮ้ย
มึงอะซื้อตามกู
<laughs>
ไอ้เหี้ยโอ้ ทำไมอะกู ตายห่าแล้วมึงไอ้หน้าเหี้ย กี้ทำควยเอาไว้สัตว์
หลังมึงอ่ะ
หลังกูไม่ใช่หลังมึง
หน้ากูไม่ใช่หน้ามึง
กวนตีนฮิวแม็กกี้มีเซ็กเยได้กระสุนด้วย แบะซัมแอมโม
เฮ้ยบ้านเลยบ้านเลยตรงเนี้ย
อะไรบัน
ตูดบ้าน
พวกเฮียอุ้ยไอ้เฮียเอ้ยหน้าเฮีย
โอ๊ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น หลังหลัง เดี๋ยวก็ได้ตายหรอก
โถ
โอ้ แมงมุมไอ้สัส
สไปเดอร์แมนเฮีย
เดี๋ยวก็ตายหรอกฮิวดิ
คนอย่างกูสดอยู่แล้วเว้ยฮิวก่อน เต็มเลย
<laughs>
ไอสัตว์ยิงไม่ยั้ง
เฮ้ยนอนก็มาช่วยกันบ้างเลย ไอคนนอนอ่ะ
ช่างพ่อแม่งเฮีย
มันเป็นดีเจมันไม่เปิดเพลงให้อ่ะ
ไม่ใช่พ่อกูกูไม่ช่วย
มันไม่เปิดเพลงให้อ่ะ
โอ้ย
มันจะกรีด
เสียงกรี๊ดอันมันไรตีด
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมีหนวดด้วยไอ้สัตว์
<laughs>
ไก่หลับไปอ่ะ
เออไก่หลับไปอะเนาะ
ไก่หลับไก่หลับ
ฮิวมาให้ฮิวหน่อย
เย็ดแมงมุมแมงมุมแมงมุม แมงมุมไอ้สัตว์คุยถอยไป
แมงมุมลายตัวนั้น
หลังมึงอะตอง เอือกเกือก โอ้ยกรี๊ดน้ำเหี้ยอะไร ไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยบ๊ายบายเพื่อน
คนอ่ะจะตายละ ไม่ฮิวดิ
กูยิงตั้งหลายนัดทำไมมึงยิงนัดเดียววะ
หืม มีหัว
กูยิง <laughs> กูยิงหัวไอ้สัตว์ หัวควาย
เออเรายิงหัวควาย
เฮ้ยขอเก็บตัวหลังก่อน
อืม อืมอืม
อ้า หลุดไอ้เหี้ยหน้าจอหลุด เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากหน้าจอกูหลุดไปเมื่อกี้นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยสกายเด้งขึ้นมาเฉยเลยหน้าหี
มีคนโทรมาเหรอ
เปล่า ตัวเหี้ยออนสกาย เราจะวิ่งไปซื้อของกัน
มา โม ฮะ
ซื้อของไอ้เหี้ยโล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 ทันปะวะ
พัน
Shut up and take your money bitch Money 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 20 วิไอ้สัตว์ พาพาพาพ่อมึงตาย
ซื้อรอซื้อบอลเลตเดียว แป๊บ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 
โอเค
สปีริต
โอ้ยเฮีย
ไอ้ปืนขอ
โอ้ยไอ้เฮีย
อะไรอ่ะ
ปืนปืนปืน
เฮ้ยปาร์ตี้ล็อกที่ใหม่
Every day I'm shuffling ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 
Every day I'm ชักบอลเลนชักบอลเลนตืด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 
ไอ้วินวอล์กวินวอล์กเอ้าไอ้เฮีย
ตัวเลื่อยสัตว์ตัวเลื่อยช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ย ตัวเลื่อยสัตว์ มาแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ย
ตายห่าแล้วตอง ผมเย่ไอ้ควาย
เกือบแล้วสัตว์
เนี่ยกูไม่ยิงไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับไม่ยิงนี่ไม่ได้เลยนะครับ
รู้สึกมันจะเยอะไปละ
จะเยอะไปแล้วนะไอสัตว์ ตองระเบิดมีไว้น้ำคุยอะไรปลาแม่งสองลูกน่ะ
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยกระตุมกตรินจะซื้อยา ภาษาเฮียน่ะ เขาที่โลภายเลยครับตองครับ ไอเฮียมันเดียวกูสิ เออปาระเบิดไปดักทางดิ
ประตู ใครมันเพ่นอะไรที่นี่วะ
โอ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้โหตีน ตองไม่นะ
เออ เออตายได้ไงไอ้สัตว์
ไม่นะ
อ๋อแม่งสโล
เดี๋ยวตายมาเราจะมาตายที่นี่ไม่ได้ แปงแปงแปง
<laughs> แล้วเหลือคนละห้าผีไว้หนึ่งคนนะ
อ้า มึงคุยอะไร กินแต่พ่อมึงเหรอ
ทุกคนโดนผีหลอกครับ ตอนนี้เขากำลังสู้กับผีอยู่นะครับเอาแล้วครับเลือดครับเลือดเขาจะตายครับเลือดครับหลังครับหลังครับ
เฮียตายห่าเลยไอ้เฮีย ไอ้เฮียเอ้ย10ตัวสุดท้าย
<laughs>
โคตรเฮียเลยไอ้สัตว์
อันนี้ normal นะ
เออไอ้เฮียด่านเฮียไอ้สัตว์
เมื่อกี้ normal
<laughs> โอเคครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะพวกกูตายนะครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ